สวัสดีครับพี่น้อง บ้านสวนไชยภัทรครับ นี่ครับ ไปได้ สับปะรดสีมาครับ สับปะรดสีก้านไม้ขีดว่างั้น นะครับ นะฮะก็ เดี๋ยวเรามาแยกปลูกใหม่นะครับนี่ครับ ได้มาประมาณ 5 ต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปแยกปลูกใหม่ สับปะรดสีก้านไม้ขีด ทำไมถึงเรียกอย่างนี้นะครับ ลักษณะนะครับ เขาจะไม่มีสีนะครับที่ใบนะครับ แต่ว่า ตัวดอกเขานั้นสวยงามมากนะครับ เนี่ยครับ ดอกของเขานะครับ ก็ มีดอกเป็นช่อนะครับ ยกสูงขึ้นลักษณะเหมือนก้านไม้ขีดนะครับ ก้านดอกสีชมพูนะครับ ดอกสีฟ้าอมม่วงนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เรานำไปขยายพันธุ์นะครับ ไปปลูกกันนะครับ ก็นะครับ วัสดุปลูกเรานะครับพี่น้อง ก็จะมีนะครับ ดินนะครับ 1 ส่วน นะครับ แล้วก็กาบมะพร้าวสับนะครับ อีก1ส่วนนะครับ แช่น้ำไว้แล้ว1คืนนะครับ แล้วก็ถ่านนะครับ เศษถ่าน อันนี้ ผมก็ได้จากการที่ผมได้ขายปลาหมึกนะครับ ส่วนก้อนใหญ่ๆก็เอาไปย่างปลาหมึกนะครับ ก้อนน้อยๆก็เก็บไว้เพื่อไว้ทำเกษตรในบ้านเนี่ยแหละครับ นะครับ เราใช้ทั้งหมด3ส่วนนะครับ ตรงนี้ ใครไม่มีถ่านก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้2อย่างก็ได้นะครับ ดินกับกาบมะพร้าวนะครับ พอได้แล้วเราก็คลุกเข้าให้เข้ากันครับ คลุกให้เข้ากันเลยครับพี่น้อง นะครับ คนไปเรื่อยๆครับ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ เข้ากันดีแล้วก็ พักไปก่อนเด้อพักไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ตัดแต่งนะครับ เดี๋ยวหากรรไกรก่อนนะครับ พี่น้อง ตัดออกเป็นต้นเป็นต้นแยกออกมานะครับ เพื่อที่เราจะปักชำใส่กระถางใหม่นะครับ เอาละ ตัดตรงนี้ก่อนนะครับ แยกออกไปไว้ก่อนนะครับ นี่ ตัดเลยนะครับ แยกออกไว้ก่อน เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ พี่น้อง นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ โอเค ใบเหลืองๆนี่ก็ ดึงออกนะครับ ให้เหลือแต่ใบ ที่เขียวๆสวยๆนะครับ ดึงออกก็ไม่เป็นไรครับเอาไว้ใส่ใต้กระถาง ได้แล้วนะครับ ที่นี่ผมมีแต่กระถางน้อย เดี๋ยวมันมีอยู่5ต้นนะครับ เอาใส่แยกอย่างนี้อย่างละต้นอย่างละต้นแล้วก็อีก3ต้นเดี๋ยวจะทำเป็นกอนะครับใส่ในถุงดำดีกว่านะครับ เอาละครับได้ถุงดำมาแล้วนะครับ เดี๋ยว เราลองก้นก่อนนี่อันเก่าของเขานะครับ ลองก้นหลุมไว้เลย นี่ครับ ลองก้นหลุมไป แล้วก็ตากดินใส่ครับที่นี่ นะครับ ใส่ให้เกือบเต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ลำต้นของเขาลงปักไปนะครับ ถุงดำนี่จะใช้อยู่3ต้นนะครับทำเป็นกอไว้เลยนะครับ เวลาเขาออกดอกแล้วก็จะสวยงามนะครับ นะครับใส่ไปเรื่อยๆ กระทุงดินสักหน่อยนะครับ เอาละ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับพี่น้อง แล้วที่นี่เราก็ มาจัดเรียงลำต้นกันนะครับ ถามว่าจะต้องตัด ตรงก้านนี้ออกไหมนะครับ ผมก็ว่านี่เห็นไหมฮะเขามีรากอยู่ตรงนี้ครับ ผมว่า เอาตรงนี้ เป็นตัวยึดเขาไว้ดีกว่านะครับปั๊บอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะมันก็จะอยู่ครับ ทีนี้เราก็เอา นะฮะอีกต้นหนึ่งมา เสียบเลยครับ จัดดีๆเป็นทรงพุ่มๆดีๆนะครับ นั่นได้แล้ว ครับที่นี่ ให้ออกมาสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาละ ที่นี่เราก็ นำดินใส่ รอบข้างได้นะครับ เอาดินใส่ป้าย นะครับ ให้ถึงโคนต้นนะครับ ที่มันมีรากนะครับ ยัดสักหน่อยนะครับ กดยัดยัดนั่นแหละครับ ใส่ฝั่งนี้ดึง นะครับ ดินจะพออีก2กระถางไหมเนาะ <laughs> เพราะว่าดินเอาดินเก่ามานะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเอากระถางนี้ให้ได้ก่อน กระถางอื่นค่อยว่ากันครับ เอาละครับ นี่ พอได้ขนาดนี้แล้วเราก็หากาบมะพร้าวมาฝังโคนต้นอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับกาบมะพร้าว ปิดกบไป เพื่อรักษาความชุ่มชื่นนะครับ ชอบแดดนะครับ แต่ก็ชอบความชุ่มชื้นด้วยนะครับ สับปะรดสีนะครับ โอเคครับได้แล้วครับ สวยงามครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ จะนำปุ๋ยมาใส่ ผมมีแต่ปุ๋ยขี้วัวกับ ขี้ไก่เม็ดนะครับ เดี๋ยวเอาขี้ไก่เม็ดมาใส่ดีกว่า เพราะว่าเขาจะละลายช้าหน่อยนะครับ นี่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ก็โรยที่โคนต้นนี่แหละครับ ไม่ต้องใส่มากเท่าใดหรอกครับ พอดีๆ นะครับ รอบๆนอกด้วยเอาที่เหลือนะครับ เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งกระถางนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปตั้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทำ อีก2กระถางนะครับ กระถางละต้นนะครับ เรียบร้อย ถางต่อไปครับ ใส่เลยครับ บับเขาให้นะครับ มันก็จะมีทั้งดิน นะครับ ทั้งกาบมะพร้าวซับ นะครับ แล้วก็ถ่านนะครับ ซึ่งถ่านเนี่ย จะช่วยเรื่อง ความเย็นความชุ่มชื่นในดิน แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะ ช่วยไม่ให้รากเน่าด้วยนะครับถ่าน ตัวนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่เลยดีกว่านะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็เอาต้นเขาลงเลยนะครับ เน่าๆนี่ดึงออกไปเลย นะครับ ออกไปก่อนนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตรง ปลายๆนะครับจะมีรากนะครับ มีรากออก ซึ่งสับปะรดสีที่ปลูกง่ายนะครับ ก็ เอามาหาดูครับ มีตั้งหลายพันธุ์นะครับ มีตั้งหลายสายพันธุ์ ใครที่ชอบเป็นสี ก็ไปหาปลูกเอานะครับ ของผมก็มีนะครับที่เป็นสีสีเนี่ย ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ สับปะรดสี มากเน้นอยู่ที่ดอกดูที่ดอกนะครับ ว่า ถ้าเป็นพันธุ์ไหนที่ดอกสวยๆผมก็จะเอาพันธุ์นั้นแล้วก็มาปลูก โดยเฉพาะนี่นะครับ สับปะรดสีก้านไม้ขีดนี่นะครับ รับรองว่าดอกสวยจริงๆนะครับ นั่นแหละครับหนึ่งต้น เดี๋ยวก็รอเขาแตกเพิ่มมาก็ขยายพันธุ์ต่อนะครับ ทำต่อไปเลยครับ เอาละเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ต้นเมื่อกี้ลืมเอากาบมะพร้าว ใส่โรยหน้าเดี๋ยวใส่ทีหลังก็ได้ครับไม่เป็นไร ใส่ต้นนี้ก่อน นะครับ นี่ครับ สวยงามครับแล้วก็ ต้นนี้ก็เอาใส่ด้วยนะครับต้นที่สองที่เรายังไม่ได้ใส่ เอาใส่ไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยดีครับ แล้วเราก็จะนำไปตั้งครับที่แสงแดดรำไร ไว้ซะก่อนนะครับ สัก วันสองวัน แล้วค่อยเอาออกแดดนะครับรดน้ำตามปกตินะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ นี่ครับสับปะรดสี ก้านไม้ขีดนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ช่วงเช้าก็จะโดนแดดหน่อยนึงช่วงบ่ายก็จะร่มนะครับ ก็เลี้ยงไว้ก่อน รอดูดอกนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนะครับ ครับพี่น้องครับ อย่างได้แล้วนะครับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการปลูกสับปะรดสีนะครับอันนี้ก็พันธุ์ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ยังไม่เห็นดอกนะครับแต่ว่า พอนี้นะครับแตกหลายๆต้นเลยเดี๋ยวต้องขยายพันธุ์เพิ่มนะครับ แต่สำหรับนะครับสับปะรดสีนะครับก้านไม้ขีดนะครับ 4-5 ต้นนี้ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับตอนที่เขาออกดอกนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากท่านใดถูกใจก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ดาเด้อนะครับพี่น้องเด้อ แล้วก็ช่องบ้านสวนไชยภัทรนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จะมีอะไรดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับก็ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ